สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูนฤณีกิติทรัพย์ธาดาหรือว่าคุณครูเปียกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบโปรแกรมกันไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ลองเข้าไปเล่นเกมใน code.org กันได้กี่เกมแล้วคะ และในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนการเขียนโปรแกรมโดยใช้ Scratch 3.0 กันค่ะ อันดับแรกเราก็จะมารู้จักโปรแกรม Scratch 3.0 กันก่อนเลยนะคะนักเรียน โปรแกรม Scratch เนี่ยเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ที่นักเรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่าย เช่น ภาพเคลื่อนไหว ดนตรี ศิลปะ หรือแม้กระทั่งนิทานที่สามารถโต้ตอบกันกับผู้อ่านได้ และเมื่อสร้างชิ้นงานในโปรแกรมเสร็จแล้ว เราก็สามารถนำชิ้นงานไปโชว์ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้นะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้หลักการและแนวคิดเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมไปพร้อมๆ กับการคิดสร้างสรรค์ มีเหตุผล และก็คิดอย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ
You can use Scratch to tell a story, create a conversation, switch scenes, or do whatever else you can imagine. To get started, let's pick a background, form a song,
I'm the Ghost Trapper.
tell a story,
Let's go find it.
or anything else you can imagine.
Pass me the ball, I'm open.
Here it comes.
To get started with Scratch, you can make your own stories, games, and animations.
และที่นักเรียนดูผ่านมานั้น เป็นตัวอย่างที่เขียนมาจากโปรแกรม Scratch ทั้งสิ้นค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเข้าใช้โปรแกรม Scratch 3.0 ทางออนไลน์ โดยไม่ต้องโหลดโปรแกรมลงเครื่องกันเลยนะคะ ขั้นตอนก็คือเข้าไปที่เบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะ วิธีง่ายที่สุดโดยการพิมพ์คำว่า Scratch Scratch ลงไปใน Google ได้เลยนะคะ และโปรแกรม Scratch ออนไลน์ก็จะขึ้นมาให้เราเป็นตัวเลือกแรกเลยค่ะ หรือว่าเราจะพิมพ์ https://scratch.mit.edu ก็ได้เลยค่ะเด็กๆ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอสีฟ้าๆแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการสมัครเพื่อสร้างชิ้นงานเพื่อนำไปโชว์หรือว่าแชร์ ก็สามารถสมัครได้ที่ปุ่ม Join Scratch หรือว่า Join ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมารู้จักโปรแกรมกันก่อน โดยการคลิกไปที่ Start Creating ตรงนี้ หรือว่า Create ด้านบนก็ได้เลยค่ะ ทะแดน เราก็มาเจอหน้าจอของโปรแกรม Scratch กันแล้วนะคะ สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตานักเรียนในหน้าจอนี้ก็คือ เจ้าแมวสีส้มนี้ใช่ไหมคะ เจ้านี่เราจะเรียกมันว่าสไปรท์หรือว่าตัวละครค่ะ แต่ เราจะทำให้สไปรท์เคลื่อนไหว หรือทำตามคำสั่งเราได้ยังไงกันนะ เราลองมาดูส่วนประกอบของโปรแกรมกันดีกว่าค่ะ ในส่วนแรกที่เราจะมาดูกัน ทางฝั่งซ้ายมือด้านบน ก็จะเป็นส่วนของการเปลี่ยนภาษาและก็เมนูต่างๆนะคะ โดยสามารถเปลี่ยนภาษาได้ในจากรูปลูกโลกค่ะ และเมนูไฟล์ก็จะมีเมนูย่อยก็คือ New Load from your computer และ Save to your computer และเมนูต่อไปก็คือ Edit จะมีเมนูย่อยคือ Restore และก็ Turn on Turbo Mode นะคะ และก็ในส่วนของ Tutorials เราสามารถเข้าไปดูการสอนการใช้โปรแกรมในส่วนต่างๆได้เลยค่ะ ส่วนต่อไปก็จะคือส่วนของกลุ่มคำสั่งแถบกลุ่มเครื่องมือสคริปต์นั่นเองค่ะ โดยสคริปต์จะอยู่ภายใต้เครื่องมือโค้ดก็จะมีส่วนของคำสั่งต่างๆ ที่จะทำให้สไปรท์ทำงานได้นะคะ ในส่วนของ Motion สีฟ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มการเคลื่อนไหว เช่นการเคลื่อนที่ หมุนซ้าย หมุนขวาต่างๆนะคะ ต่อไป Looks นะคะ ก็คือการแสดงเช่น ให้สไปรท์พูด ให้สไปรท์คิด อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ Sound นะคะ เป็นการแสดงเสียง เช่น การเล่นคำสั่งเสียง เปลี่ยนเสียงต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ Event ก็จะเป็นกลุ่มเหตุการณ์เพื่อสร้างเงื่อนไข เช่น คำสั่งเมื่อเราคลิกธงเขียวในส่วนนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นกลุ่มสีส้มๆ จะเป็นกลุ่ม Control นะคะ เป็นกลุ่มการควบคุม เช่น คำสั่งให้รอ คำสั่งให้วนซ้ำ แล้วก็มีการตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆนะคะ ต่อไปเป็น Sensing เป็นการรับรู้หรือการสัมผัส เช่น เมื่อคลิกเมาส์ต่างๆ มีการจับเวลาต่างๆ นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มของ Operators นะคะ มีทั้งบวก การลบ การคูณ การหาร มากกว่าเท่ากับ หรือว่า Random ต่างๆ นะคะ ต่อไปเป็น Variables ก็คือกลุ่มของตัวแปรนะคะ เป็นการสร้างตัวแปรนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวแปรก็ได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็น My Block นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มการสร้างบล็อกด้วยตนเอง และสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมต่างๆ ที่ต้องการใช้นะคะ โดยสามารถกดเข้าไปเลือกใช้ในส่วนของปุ่มสีฟ้าๆ แล้วก็มีบวกตรงนี้เลยได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี Music มี Pen Video Sensing ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของเครื่องมือ costume นะคะ ซึ่งเป็นส่วนของการปรับแต่งตัว sprite นะคะของเราว่าจะต้องการให้ออกมาแบบไหน จะเป็นตัวสีส้มๆเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ โดยเราสามารถ choose a costume ได้ก็คือเราสามารถอัปโหลด costume Surprise Paint ก็คือวาดเอง หรือว่า choose a costume ที่มีอยู่ในโปรแกรมนะคะ ซึ่งเวลาเราคลิกไปก็จะมีทั้งหลากหลายทั้ง animals นะคะ people fantasy dance music sports food fashion แล้วก็ letter นะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกได้ตามโปรแกรมที่เราต้องการเขียนได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นแถบเครื่องมือ Sound นะคะ ก็จะเป็นส่วนในการจัดการเสียงต่างๆ ว่าเราจะให้ sprite ของเราเนี่ยมีเสียงเป็นแบบไหนนะคะ เราสามารถไปเลือกเมนูที่เหมือน costume ได้เลยค่ะ เราจะอัปโหลดก็ได้เซอร์ไพรส์ก็ได้ record ก็ได้ ลองกดเซอร์ไพรส์ดูนะคะ จะเป็นเสียงเปียโน ประมาณนี้ค่ะ และพื้นที่ตรงกลางว่างๆนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญของโปรแกรม Scratch นั่นก็คือ พื้นที่สำหรับเขียนสคริปต์นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถลากบล็อกคำสั่งมาวาง เพื่อให้โปรแกรมของเราทำงานได้ตามต้องการนั่นเองค่ะ ส่วนแถบเครื่องมือด้านบนของ stage นะคะ หรือเวทีนั้นก็จะมีปุ่ม 1. ธงเขียวนะคะ เป็นการเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรมที่เราจะเขียนค่ะ ธงแดงเป็นการหยุดการทำงานของโปรแกรมค่ะ ส่วน 3 ตัวนี้จะเป็นการปรับหน้าต่างโปรแกรมเพื่อโฟกัสแต่ละส่วนที่เราต้องการค่ะ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้นะคะ เราจะโฟกัสส่วนไหนเราก็จัดได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนที่แสดงผลลัพธ์ของชิ้นงานที่นักเรียนสร้างขึ้นนะคะ ก็คือส่วนของ stage หรือว่าเวทีนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น คุณครูบอกว่าเมื่อธงเขียวคลิกให้ move ก็คือให้เดิน 10 ก้าวหรือ 10 step นะคะ แล้วก็ turn เลี้ยวขวาไป 90 ดีกรีหรือ 90 องศานะคะเราลองดูค่ะที่ stage ของเรานะคะ คลิกไปเดินไป 10 ก้าวแล้วก็เลี้ยวขวาอีก 90 องศาค่ะ เราอาจจะไม่เห็นชัดนะคะ แต่ว่าเรามาดูได้ที่ x กับ y ตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอ move ไปมันก็กลับมาที่เดิมค่ะ ส่วนสุดท้ายจะอยู่ด้านล่างขวามือค่ะ จะเป็นส่วนของ Sprite List นะคะ หรือว่าตัวละครนั่นเอง ส่วนนี้เราก็จะเปลี่ยนได้ทั้ง Sprite ตัวละครตรงนี้นะคะ เหมือนกับ costume เมื่อกี้นะคะ แล้วก็พื้นหลังค่ะ ตรง stage ตรงนี้เลยค่ะ Choose a backdrop ได้เลยนะคะ Upload Surprise Paint เหมือนเดิม แล้วก็ Choose a backdrop ได้เหมือนเดิมนะคะ มีทั้ง Fantasy Music Sport Outdoor นักเรียนก็ลองคลิกกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะรู้จักและเข้าใจส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch กันบ้างหรือยังคะ วันนี้ครูอยากจะให้นักเรียนลองเข้าโปรแกรมและศึกษาส่วนประกอบต่างๆ ทดลองเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนพื้นหลังดู ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะสนุกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ